นี่ก็คือตัวสวมหัวเพลานะครับ เอาไว้สำหรับยกรถ เวลารถยางรั่วยางแบนนะครับ ถ้ารถเตี้ยๆรถย่อๆ เหมาะเลยครับสำหรับตัวสวมหัวเพลานะครับ มีทั้งหัวสั้น มีทั้งหัวยาวนะครับ ใช้สำหรับเพลาลอยหัวสั้นแล้วก็เพลาลอยหัวยาวได้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูว่าชิ้นส่วนต่างๆนั้นจะมีอะไรบ้างกว่าจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับชิ้นส่วนนะครับ ก็จะมี แบบน้ำนะครับ เอาไว้สำหรับเชื่อมติดตรงตัว สวมหัวเพลานะครับ เอาไว้สำหรับกันแม่แรงตกนะครับ เอาหัวแม่แรงยันเข้าไปในนี้นะครับ อันที่สองก็จะเป็นเหล็กหนาประมาณ2 หุนนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวตัดเดี๋ยวเจียเอาไว้สำหรับดามนะครับ ดามตรงนี้นะครับ อันที่3เลยก็คือเพลานะครับ เป็นเพลาของ L นี่แหละ23 ฟันนี่แหละครับ เพลา L ตัวเนี้ยเราไม่ได้ใช้นะครับ เพราะมันยาวแค่27 นิ้ว มันเป็นเพลา L หัวยาวนะครับ อีกชิ้นหนึ่งก็เป็นเหล็กหนา2 หุนนะครับ กว้าง2 นิ้วนะครับ เพื่อจะเอามาตีงอให้มันเป็นฉาก แล้วก็เอามาวางตรงนี้ แล้วก็แปะตรงนี้นะครับ อย่างเงี้ยครับนะฮะ เดี๋ยวก็เอาเหล็กตัวนี้ นะครับ เหล็กแบนตัวนี้ มาตีฉากนะครับ เพื่อจะดามตัวนี้ แล้วก็เชื่อมนะครับ โอเค นี่ก็คือ ชิ้นส่วนของ ตัวสวมหัวเพลานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สวยงาม นี่ฮะ อันนี้ก็คือแบบน้ำนะครับ หนาๆ ประมาณ6 มิลนะครับ ทำแบบนี้เลย สำหรับเพื่อนๆก็สามารถไปทำกันเองได้นะครับ ประยุกต์ทำกันเองก็ได้นะครับ ถ้าไม่ซื้อนะครับ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไร เข้ามาดูคลิปก็ยังดีนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ตัวสวมหัวเพลาเพื่อนๆก็สามารถทำกันเองได้นะครับ เหล็กเพลาเนี่ยมันจะมีความแข็งแรงนะครับ เป็นเพลา L เลยนี่แหละนะฮะ โอเค อันนี้ครับ ส่วนต่างๆที่เราตัดไว้นะครับ ชุดนี้จะทำเป็นหัวสั้นนะครับ เยอะหน่อย เพราะว่าหัวยาวจะมีน้อยกว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระทะนะครับ เชื่อมไว้ก็ เดี๋ยว เตรียมที่จะใส่หน้าแป้นกลางนะฮะ แล้วก็ เชื่อม อีกรอบหนึ่งนะครับ กระทะเพลาลอย กระทะเพลาเดิมกระทะเพลาลอยได้หมดนะครับ โอเค นี่ก็คือชิ้นส่วนเพลาที่เราตัดนะครับ ก็เป็นเพลา L นี่นะครับ เสียงสวยงามปิ้งปังนะ แต่ว่าเพลารุ่นเนี้ยเราไม่ได้ใช้ เรามีเยอะนะครับ เราก็เลยตัดตัวเพลามาทำนะครับ เหล็ก เพลาก็จะเป็นแบบนี้ หัวยาวนะครับ เพลาหัวยาว เดี๋ยวจะพาไปดู ตรงนี้มีหรือเปล่าเอ่ย อ่ะนี่เพลาหัวยาวแบบนี้ครับ หัวยาวน็อตใหญ่แบบนี้เนี่ยเพลาข้างมัน เพลาข้างก็ถอดออกมาครับไม่ได้ใช้ ก็ตัด เพลาข้างเรามีเยอะนะครับอะไหล่เรามีเยอะอะไหล่เพลาลอยนะครับ ขาดรุ่นไหนอย่างไรก็บอกเราได้นะครับลูกปืนเก่านอกเยอะแยะมากมาย นะครับ ชิ้นส่วนอะไหล่เพลาลอย ก็จะสะสมไว้นะครับ เต็มไปหมด จะให้ภาพมาดู ตรงนี้คลังแสง อีกนิดนึง <laughs> ยังเหลือเยอะนะครับ เพลาข้างสำหรับ L นี่เยอะเหลือเยอะเลยดูนะครับ เต็มไปหมด ถ้าเป็น30เนี่ยเราเอาไว้ใช้ได้นะครับ แต่ถ้าเป็น27นิ้วเนี่ยก็ไม่ได้ใช้เพราะว่า27นิ้ว ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีคนใช้ใช้30นะครับขั้นต่ำๆก็คือ30แบบมีโลโก้ก็มี โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นปลายเพลา L หรือว่า หัวปลายเพลา L นะครับเราก็ตัด เอาชิ้นส่วนออกมา เพื่อจะเอาไปใช้ทำเป็นเพลางานสร้างอีกรอบหนึ่งนะครับ เพลาทั้งเส้นใช้อยู่แค่นี้นะครับ <laughs> ศอกเดียวนะครับ เดี๋ยวก็เอาไปล้างหน้าแป้นให้ดีแล้วก็ ลงกระดาษทรายอีกนิดนึงนะครับให้สวยงาม โอเคก็กว่าจะเป็นเพลาลอยหนึ่งเส้นก็ต้องบอกว่าโอ้ใช้เวลา พอสมควรนะครับ ดังนั้นเพลางานสร้างก็จะมีราคาสูงกว่าเพลาในท้องตลาดทั่วไปนะครับ ก็ให้เข้าใจเราด้วยเนาะกว่าจะผลิตกว่าจะทำได้นะครับ แต่ต้องยอมรับว่าเพลา L เขาแข็งครับ นี่ฮะเสื้อตัดออกแล้วก็ชั่งกิโลอย่างเดียวนะครับไม่รู้จะเอาไปประกอบเป็นหุ่นยนต์ได้หรือเปล่า <laughs> ก็ทิ้งอย่างเดียวนะครับขายเศษเหล็กนะครับ อันนี้ก็เสื้อเดิมนะครับ เดี๋ยวเราก็เอามาตัด เสื้อเดิมใส่กับสวมใส่เสื้อ L ทำเป็นเพลางานสร้างฝากอู่ปาริชาตเพลาลอยด้วยนะครับ